Double Pine Software ภูมิใจเสนอ เรื่องสั้นต้นทุน ตอนคุณพร้อมหรือไม่กับ AEC
ครับ ทุกคนคงทราบดีนะครับว่า AEC อะกำลังจะเข้ามา
ครับ
ผมว่าถึงเวลาแล้วที่เราต้องเตรียมความพร้อมให้กับบริษัทของเรา
ครับ ผมว่าเราต้องปรับเออในส่วนของระบบงานใหม่ครับ แล้วก็พัฒนาพนักงานในเรื่องของภาษาอังกฤษ แล้วก็ความรู้ในส่วนของสกุลเงินต่างประเทศ เพื่อที่จะรองรับในส่วนของ AEC ที่จะเข้ามาครับ เพราะเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากเลย
ดิฉันคิดว่าเรามาแก้ปัญหาเดิมๆของเราก่อนดีกว่าค่ะ เรื่องของการเก็บรายละเอียดต้นทุนสินค้านำเข้า เพราะว่าถ้าปล่อยไว้เนี่ยจะกลายเป็นเรื่องใหญ่แน่ๆ ถ้า AEC เข้ามาเพราะว่าจะมีทั้งซื้อแล้วก็ขายต่างประเทศ
แล้วไงต่อครับ
ก็แล้วไงต่อล่ะคะ ถ้าปล่อยไว้อย่างนี้ดิฉันคิดว่าบริษัทจะอยู่ไม่ถึง AEC มาแน่ๆค่ะ
เอ้า คุณพูดแบบนี้มันแช่งบริษัทนี่
ไม่ได้แช่งนะคะ แต่ถ้าเราปล่อยให้เรื่องค่าใช้จ่ายที่เราคิดว่าเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆในเรื่องของการรับเข้าสินค้าหลุดไปบ่อยๆ มันก็จะกลายเป็นค่าใช้จ่ายที่มหาศาลมากนะคะ ถ้าวันหนึ่งมันสายเกินกว่าที่เราจะแก้ได้
เหรอครับ ผมว่า
เอาล่ะ ผมว่ามันเป็นโอกาสที่ดีที่เราจะได้ปรับเปลี่ยนอะไรหลาย ๆ อย่าง เพื่อต้อนรับ AEC ที่จะเข้ามา
ค่ะ งั้นดิฉันคิดว่าเราควรหาที่ปรึกษานะคะ
อืม
ผมว่าไม่ต้องหรอกครับ เรื่องแค่นี้เราจัดการกันเองได้
ดิฉันคิดว่ามุมมองของเราไม่กว้างพอนะคะ
อืม
ยึดติดอะไรที่เก่าๆ อะไรที่ไม่มีการพัฒนา อะไรที่ไม่มีการควบคุม เราก็ปล่อยไม่มีการแก้ไข โดยเฉพาะเรื่องของค่าใช้จ่ายต้นทุนต่างๆเนี่ย มันสำคัญมากนะคะดิฉันยอมปิดหูปิดตาไม่รับรู้ต่อไปไม่ได้หรอกค่ะ
อืม
มันเละมานานแล้วนะคะ ระบบงานของเรา
ผมเห็นด้วยกับคุณนะครับ การที่เราจะก้าว เราต้องก้าวอย่างมั่นคง พร้อมที่จะต้อนรับ AEC ครับ ผมยินดีมากเลยครับ ที่ได้คุณเป็นที่ปรึกษาบริษัทผม ผมเชื่อเลยครับว่าบริษัทของผมจะพร้อมเกินร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับกับ AEC